สวัสดีครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 16 ตัวเต็มใหม่ล่าสุด Apple ได้ทำให้การส่งอีเมลทำได้ง่ายขึ้น ยืดหยุ่นมากขึ้นในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อน เพราะจากนี้ไปเราสามารถเลือกเวลาที่ต้องการส่งอีเมลโดยอัตโนมัติได้แล้วครับ เขียนอีเมลเสร็จยังไม่ต้องส่งทันทีก็ได้ เพราะจากนี้ไปเราสามารถตั้งวัน เดือน ปี และเวลาที่ต้องการส่งได้แล้ว แถมยังทำได้ง่ายๆ ไปดูวิธีกันเลยครับ โดยเมื่อเราสร้างอีเมลใหม่ เราสามารถแตะปุ่มรูปลูกศรในการส่งสีน้ำเงินค้างเอาไว้ เมนูจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เลือกได้ว่าจะส่งตอนนี้ ส่งคืนนี้เวลาสามทุ่ม หรือส่งพรุ่งนี้แปดโมงเช้า หรือส่งภายหลัง โดยถ้าเลือกส่งภายหลัง เราสามารถตั้งวัน เดือน ปี และเวลาที่จะส่งได้อีกด้วยครับ สะดวกยืดหยุ่น น่าใช้ และมีประโยชน์มากๆเลยครับ เมื่อตั้งเวลาที่จะส่งเรียบร้อยแล้ว ให้แตะเสร็จสิ้น ภายหลังการตั้งเวลาในการส่ง เมื่อเราแตะคำสั่งกล่องเมลด้านบน กล่องเมลชื่อส่งภายหลังจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราสามารถเปิดเข้าไปดูรายการอีเมลที่รอส่ง ซึ่งเราสามารถแตะแก้ไข แล้วทำการเลือกอีเมล เพื่อจะทำเครื่องหมาย ย้าย หรือลบทิ้งได้ หรือจะเลือกลบแต่ละอีเมลด้วยการแตะแล้วปัดไปทางซ้าย แล้วแตะทิ้งก็ได้ครับ หรือแตะบนอีเมลที่ต้องการเพื่อเปิดดูรายละเอียด จากนั้นเลือกที่จะลบ หรือแตะแก้ไขเพื่อปรับเปลี่ยนเวลาในการส่ง หรือยกเลิกการส่งภายหลังได้ด้วยครับ ด้วยคุณสมบัติใหม่ที่ทำให้เราสามารถเลือกเวลาในการส่งเมลในแอปเมลบน iOS 16 ได้ จากนี้ไปการเขียนและส่งอีเมลก็ทำได้ง่ายขึ้น ยืดหยุ่นยิ่งกว่าเดิม เพิ่มความคล่องตัวในการใช้งานขึ้นอีกเยอะ เพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 16 แล้ว อย่าลืมไปใช้งานกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ